สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นรถคันนี้ไหม รถหน้ายาวสวยสง่า ที่แม้แต่คนทั่วไปยังบอกว่าขับไม่ง่ายเลยนะ แต่สำหรับผมสิ่งที่น่าหลงใหล ไม่ได้อยู่ที่ความยาวของมันเลยนะ นี่ก็คือรถ Honda 4 สูบนะครับ เกียร์ออโต้ ที่ถูกสั่งทำพิเศษเพื่อตอบโจทย์เจ้าของเพียงคนเดียวเท่านั้นนะ มันคืองานศิลปะนะครับ ประกอบเนียบไร้ที่ติ สายไฟซ่อนจนหมด เหมือนงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ เส้นสายตัวรถลงตัวราวกับถูกออกแบบมาเพื่อสะกดสายตา แต่สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆจับตา ไม่ใช่เพียงแค่รถ แต่มันคือหัวใจของคนที่อยู่หลังแฮนด์ ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเขา และสัมผัสได้ทันทีว่า เขาไม่ได้ขับแค่รถ แต่กำลังขับความฝันของตัวเองอย่างเต็มแรง เขามีความรักในสิ่งที่ทำ มีไฟที่ไม่เคยมอด ถึงแม้จะมีอุปสรรคก็ไม่เคยถอยนะ และเมื่อเพื่อนๆได้รู้ความจริง คุณจะยิ่งทึ่งเรื่องราวที่ผมกำลังจะพูดนี้ เพราะรถคันนี้ไม่ได้ถูกควบคุมด้วยสองมือเหมือนคนทั่วไป แต่มันถูกขับด้วยมือเพียงแค่มือเดียว ใช่ คุณฟังไม่ผิด มืออีกข้างหนึ่งของเขาใช้งานไม่ได้ แต่หัวใจของเขากลับใช้งานได้เต็มร้อย แม้ร่างกายจะมีข้อจำกัด แต่จิตวิญญาณของเขากลับไร้ขีดจำกัด นี่ไม่ใช่แค่การขับขี่ แต่มันคือบทพิสูจน์ว่า คนเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าไม่ยอมแพ้ ถ้าวันนี้คุณท้อนะ คุณรู้สึกท้อ ลองมองภาพนี้ไว้ในใจ เพราะนี่คือภาพของคนที่บอกกับโลกว่า ข้อจำกัดของร่างกาย ไม่เคยหยุดหัวใจของฉันได้ ผมได้คุยกับพี่เขานะ พลังของเขาเต็มเปี่ยมจริงๆ ได้คุยแล้วปลุกพลังของตัวเองให้มีไฟขึ้นอีกครั้ง ถึงแม้ร่างกายพี่เขาจะไม่สมบูรณ์นะ เห็นไหม ใช้มือเพียงแค่ข้างเดียวในการขับรถ เพื่อนๆมองภาพตามมันจะขับยากแค่ไหน นี่เป็นรถหน้ายาวนะครับ ที่มีการขับขี่ที่ค่อนข้างที่จะบังคับยาก แต่หัวใจของเขาไม่เคยยอมแพ้ให้อุปสรรค และอีกคนที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน มีขาเพียงแค่ข้างเดียว อีกข้างก็ใช้ขาเทียมนะครับ แต่ยังรักในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบใฝ่ฝัน ต้องการที่จะขับรถที่ตัวเองชื่นชอบ ไม่ทิ้งโอกาส ทำตามความฝันทำตามเป้าหมายของตัวเอง มันสุดยอดจริงๆครับ มันสุดยอดจริงๆ คนที่ท้อหมดกำลังใจดูคลิปนี้เอาไว้นะครับ ทำตามเป้าหมายของตัวเอง อย่าปล่อยให้ความฝันของตัวเองหลุดมือหายไป โดยที่เรายังไม่ได้ลงมือทำมันเลย ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก้าวไปสู่ความฝันนะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่มุ่งมั่นตั้งใจนะครับ แล้วมีเรื่องราวดีๆ มีอะไรดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันใหม่ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม คลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาถ่ายทอดนะมาพูดคุย มาบอกเล่า มาบรรยายให้ฟังใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา ขอบคุณสิ่งดีๆ ที่มีให้กันนะครับ สวัสดีครับ